สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck Thailand นะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ มาชมรถกระบะ ISUZU นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Spark นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รถโมเดลนะครับ 2022 นะครับ ปี 2022 นะครับ ก็ จะมีความแตกต่างจากปี 2021 เล็กน้อย นะครับเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสีขาวไซบีเรียนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Spark 3,000 นะครับ สังเกตจาก ตรงนี้นะครับเนี่ย เครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเครื่อง 1.9 ด้วยนะครับ พอดีวันนี้ Dear dump&truck Thailand นะครับ เอาเจ้าพารวยมาเข้าศูนย์นะครับ ก็เลย ขออนุญาต พี่ขายรถนะครับ รีวิวให้ท่านผู้ชมหรือ FC ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกระจังหน้านะครับนี่ นะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จากปี 2021 เป็นปี 2022 นะครับ ก็คือกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกลิ้นนะครับนี่ ลิ้นตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวปี 2021 ลิ้นมันจะยาวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลิ้นสั้นแล้ว นะครับ ดูนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำ ตัวนี้เป็นสีบอลนะครับ ตัว 2021 มันจะเป็นสีบอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะยาวลงมานะครับ ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟ ธรรมดานะครับ แบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ ก็ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ก็ รถนะครับก็เหมาะ กับการไปบรรทุกนะครับ เครื่อง 3,000 รับรองว่าแรงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ Dear Dump&truck Thailand ก็ไม่ทราบนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ มันอาจจะเป็นรุ่นรถก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ราคารถนะครับกับ อัตรา เฉลี่ยของน้ำมันนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับนี่ ถ้า ภาวะ อยู่อะไรเลย อยู่ในเมืองนะครับ อยู่ในเมืองนะครับ ถ้ารถติดนะครับ100 กิโลนะครับ จะใช้น้ำมันไป 8.9 ลิตร แต่ถ้าสภาวะอยู่นอกเมืองนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ100 กิโลนะครับ น้ำมันจะตกอยู่ 5.9 ลิตรนะครับ ก็เฉลี่ยเอานะครับว่า 1 ลิตรมันขับได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาชมท้ายกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัว กระทะล้อนะครับนี่ กระทะล้อนะครับนี่ ขอบ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ FC ขอบ 15 นะครับ ขอบ 15เดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายกันนะครับ บั้นท้ายก็ เดิมๆนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับนี่ สติกเกอร์นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ตัวไฟนะครับก็ จะเป็นไฟแบบธรรมดาอยู่นะครับ ก็จะเป็นหลอดธรรมดา ไม่ใช่ LED นะครับตัวนี้ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ โมเดล 2022 นะครับ ข้างใน รถล็อกนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ให้ดูข้างใน ข้างในก็ เหมือนโมเดล 2021 นะครับ Dear Dump&truck Thailand จะเรียกเป็นโมเดลนะครับ หรือรุ่นนะครับ ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า เราถนัดเรียกแบบไหนนะครับ เอาง่ายๆนะครับ FC นะครับ ก็คือ ปี 2021 กับปี 2022 นะครับ ต่างกันแค่ กระจังหน้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ตัวปี 2022 นะครับ ราคาจะอัพขึ้นมา 5,000 นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เอามาฝาก FC นะครับ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปค่อนข้างนานนะครับ ช่วงนี้ Dear Dump&truck ก็ วุ่นวายนะครับ กับงานนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ